เทรนด์ของชำร่วยปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้างสำหรับบ่าวสาวยุคใหม่ที่กำลังจะแต่งงานในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อาจจะกำลังมองหาอยู่นะคะว่าเอ๊ะของชำร่วยที่เราจะเอาไปมอบให้แขกในงานเนี่ยจะเป็นอะไรดี นอกจากของชำร่วยที่จะสร้างความประทับใจ หรือว่าเป็นคำขอบคุณให้กับแขกที่มาในงานแล้วเนี่ยสำหรับเทรนด์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง เพราะว่าคู่บ่าวสาวเนี่ยก็มักจะมองสิ่งของที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ รวมถึงของที่มีความหมายดีๆ แล้วก็ของที่จะเป็นประโยชน์กับแขกที่มาในงานค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ นิวก็เลยรวบรวมเทรนด์ของชำร่วยในปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้ดูกันค่ะ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ personalize ค่ะ ก็คือของชำร่วยเราเนี่ยก็จะมีความเฉพาะเจาะจงแสดงถึงตัวตนของคู่บ่าวสาวมากขึ้นนะคะ ก็มักจะเอาธีมการ์ดแต่งงานหรือว่าโลโก้ที่เราออกแบบไว้นะคะ เอามาใส่ในตัวของแพ็กเกจหรือว่าตัวลายของของชำร่วยนะคะ เพื่อแสดงตัวตนของคู่บ่าวสาวรวมถึงเวลาไปจัดอยู่ในงานแล้วเนี่ยถ่ายภาพออกมาค่ะ ก็จะดูเป็นธีมเดียวกันกับที่คู่บ่าวสาวตั้งใจเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอีกเทรนด์สำคัญเลยนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าคู่บ่าวสาวทุกคู่เนี่ยก็คงต้องการที่จะบ่งบอกตัวตนของตัวเองในงานแต่งงานในวันพิเศษของเรามากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของชำร่วยก็จะต้องบ่งบอกตัวตนของคู่บ่าวสาวให้ดีที่สุดด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะ เรียกว่า everyday item ค่ะ คู่บ่าวสาวเนี่ยก็อยากจะให้ของชำร่วยที่แขกได้รับไปเนี่ยได้นำไปใช้หรือว่าได้เห็นได้อยู่ในชีวิตประจำวันของคนสำคัญของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไอเทมที่เป็น daily use ก็เป็นของชำร่วยที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าแขกก็จะได้หยิบจับหรือว่าใช้งานในทุกๆวันนะคะ ของชำร่วยในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่น สมุดโน้ต ผ้าเช็ดอเนกประสงค์ ที่รองแก้วเซรามิก รวมถึงปฏิทินด้วย ซึ่งปฏิทินเนี่ยถ้าใครแต่งงานช่วงต้นปีหรือปลายปีเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ของชำร่วยในกลุ่มนี้ก็รับรองว่าแขกที่ได้ไปไม่ว่าจะทุกเพศทุกวัยเนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานได้ด้วยค่ะ อย่างที่สามค่ะ Sweet Sense ก็คือของชำร่วยที่มีกลิ่นหอมนะคะ แน่นอนว่างานแต่งงานของเราเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความหวานมีความละมุนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของชำร่วยที่มีกลิ่นหอมมันก็เหมาะกับงานแต่งงานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของชำร่วยที่เป็นเทียนหอม สเปรย์น้ำหอม หรือว่าก้านหอมอโรมาเรียกได้ว่าแขกที่ได้ไปเนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานได้จริงด้วยนะคะ เราก็ยังสื่อความหมายถึงความหวานของคู่รักของเราอีกด้วยค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ Symbol of Love แน่นอนค่ะว่างานแต่งงานเนี่ยมันก็ควบคู่กับความรักนะคะ หรือความหมายของคำว่าคู่กันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้เรื่องราวตรงนี้นะคะ ในการเลือกของชำร่วยของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของชำร่วยที่เป็นรูปหัวใจนะคะ อย่างสบู่รูปหัวใจอันนี้เราก็มาคู่กันด้วย หรือของชำร่วยที่เป็นการจับคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นช้อนส้อมหรือว่าตะเกียบ อันนี้มันก็จะสื่อถึงความหมายดีๆของคู่รักของเราด้วย เราก็อาจจะแค่เลือกแพ็กเกจที่ดูทันสมัย ก็อาจจะต้องลง detail ในรายละเอียดการเลือกหน่อยว่าจะทำยังไงให้มันเป็นธีมเดียวกับงานแต่งงานของเรา คราวนี้เราก็จะได้ของชำร่วยที่โดนใจแล้วค่ะ อย่างที่ ห้า คือ Journey ค่ะ ก็จะเหมาะกับคู่รักที่ชอบการเดินทาง คู่รักที่พบรักกันในต่างแดน หรือว่าที่เป็นนักบินแล้วก็แอร์โฮสเตสเนี่ย ก็จะเหมาะกับของชำร่วยในกลุ่มนี้มากๆเลย แล้วก็นอกจากจะใช้งานได้จริงแล้วนะคะ ของชำร่วยในกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังมีความหมายดีๆค่ะ เพราะสื่อถึงการเดินทางการเริ่มต้นใหม่นะคะ แขกที่ได้ไปเนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานได้ด้วย แล้วก็ยังสื่อถึงตัวตนของคู่บ่าวสาวที่ชอบเดินทางอีกด้วยค่ะ และอย่างที่ หก นะคะ transparency หรือว่าของชำร่วยที่ทำจากอะคริลิกค่ะ ซึ่งของชำร่วยในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะดูทันสมัยมากๆเลย เพราะว่าอะคริลิกเนี่ยมันจะทำให้ของชำร่วยของเราเนี่ยทั้งทันสมัยแล้วก็ดูหรูหราด้วย แล้วก็ทำให้สีสันบนชิ้นงานเนี่ยดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ว่างานของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์ไหนก็เข้ากับของชำร่วยที่เป็นอะคริลิกมากๆเลย ซึ่งเราก็สามารถนำประยุกต์ใช้เป็นของชำร่วยได้หลาย ๆ แบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ พวงกุญแจ กริปตอกติดมือถือนะคะ หรือว่าเป็น magnet แบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ รับรองว่าแขกที่ได้ไปเนี่ยจะต้องร้องว้าวแน่ๆเลยค่ะ และอย่างที่ เจ็ด นะคะ collectible หรือของชำร่วยในหมวดที่เป็นของสะสมค่ะ ปัจจุบันนะคะ ของชำร่วยเราอาจจะมองหาสิ่งที่ดูทันสมัยนะคะ ของชำร่วยที่เป็นสไตล์คลาสสิกก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ แล้วก็เรียกได้ว่ามีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่น การที่เราให้เป็นแพ็กเกจที่เป็นเหรียญสะสมนะคะ หรือว่าธนบัตร อันนี้เรียกได้ว่าเป็น rare item มากๆเลย เพราะยิ่งวันเวลาผ่านไปเนี่ยของชำร่วยชิ้นนี้ก็จะยิ่งมีมูลค่ามากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นความทรงจำดีๆ ที่เรามอบให้กับแขกของเราที่มาในงานเลยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ Eco Friendly นะคะ หรือว่าการรักสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ของชำร่วยในกลุ่มนี้ก็เหมาะกับคู่บ่าวสาวที่มีความรักความห่วงใยให้กับสิ่งแวดล้อม อันนี้เรียกได้ว่าถ้าแขกได้รับไปก็จะรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกว่านอกจากจะห่วงใยกันเองแล้วก็ยังห่วงใยถึงโลกของเราด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ของชำร่วยที่เป็นกระเป๋าผ้านะคะ หรือว่ากระเป๋าใส่ของแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงด้วย แค่เพียงสกรีนลวดลายให้เข้ากับธีมงานของเราของชำร่วยอันนี้เนี่ยก็จะดูโดดเด่นแล้วก็มีคุณค่ามากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเทรนด์ของชำร่วยปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เรียกได้ว่ามีหลายๆไอเดียเลยนะคะ ให้คู่บ่าวสาวเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้กับคู่ของตัวเอง ก็ลองดูว่าเรามีความชื่นชอบแบบไหน แล้วก็ลองเลือกของชำร่วยแบบนั้นค่ะ แต่ก็อย่าลืมเทรนด์ที่เป็นที่นิยมก็คือการที่เป็นประยุกต์เป็นรูปแบบของเราเอง รวมถึงของชำร่วยที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็มีความหมายดีๆให้กับงานแต่งงานของเราด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าใครยังไม่มีไอเดียว่าของชำร่วยในงานเราจะเป็นอะไรดี ก็ลองแวะมาหาไอเดียของชำร่วยมากมายที่ร้าน Manita Wedding ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มีหน้าร้านถึง สาม สาขาด้วยกันนะคะ ทั้งที่แจ้งวัฒนะชลบุรี แล้วก็ที่สาขาใหม่ที่โคราชเลยค่ะ ส่วนถ้าใครชอบคลิปเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ